One News ตรงไปตรงมา
สำหรับตอนนี้ค่ะหนุ่มเป๊กผลิตโชคของเราก็พร้อมแล้วนะคะกับซิงเกิลล่าสุดของเขาอยากให้แววตาฉันเป็นคนอื่นชมเลยค่ะ
ไม่มีสิทธิ์แม้จะคิด เธอจะใกล้ชิดกับใครฉันทำได้แค่เฝ้ามอง ไม่ควรที่จะเรียกร้อง เป็นอดีตเธอเท่านั้นจบแล้วความหลังเราสองบอกหัวใจได้ไหมช่วยยอมหยุดมองได้ไหม อยากให้แววตาฉันเป็นคนอื่นไม่อยากมองเธอด้วยใจที่ฝืน ทนเห็นเธอกับเขาที่ยืนอยู่ข้างกัน อยากจะหลับตาไม่เห็นอะไร แต่ภาพเธอยังชัดข้างในหัวใจ ไม่รู้ทำไมต้องแค่เธอ ก็รู้ว่าต้องตอกย้ำต้องจำเอาไว้เสมอ ต่อให้เธอได้เห็นน้ำตา ก็เสียเวลาใช่ไหม ฉันไม่ได้หวังให้เธอเองรำคาญใจ ฉันก็แค่หวังว่าสักวันคงมีใครมาดูแล อย่างเธอที่มีเขาอยากให้แววตาฉันเป็นคนอื่นไม่อยากมองเธอด้วยใจที่ฝืน ทนเห็นเธอกับเขาที่ยืนอยู่ข้างกัน อยากจะหลับตาไม่เห็นอะไร แต่ภาพที่ยังชัดข้างในหัวใจ ไม่รู้ทำไมต้องแค่ เธอ เธอจับมือกับเขาเราเหมือนกับฉันจูบที่เธอให้เขาทำร้ายใจฉันทำยังไงกับความทรงจำที่ยังกอดเธอเอาไว้ Why, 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 oh baby, why, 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 oh baby, why, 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 oh baby อยากให้แววตาฉันเป็นคนอื่น ไม่อยากมองเธอด้วยใจที่ฝืน ต้องทนให้เธอกับเขาที่ยืนอยู่ข้างกัน อยากจะหลับตาไม่เห็นอะไร แต่ภาพเธอยังชัดข้างในหัวใจ ไม่รู้ทำไมต้องแค่เธอ Oh baby, why, why? Oh baby, why, why, why? I know why.
โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครั บสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป๊กผลิตโชคครับ
yeah
นี่นะคะซิงเกิลอยากให้แววตาฉัน
ผม
ฉันเป็นคนอื่น
เป็นคนอื่นเพลงนี้ที่มาที่ไปยังไงเป๊กเห็นบอกว่าแต่งเองด้วย
เออ
ก็จริงๆมีโปรดิวเซอร์นะครับเป็นพี่
ครับ
ค่ะ
แม็ก แต่ว่าเราก็คือจะอยู่ในทุกขั้นตอนของการทำงาน
พี่แม็กซ์สรัน
พี่แม็กซ์สรันที่
อ่
ค่ะ
แต่งเพลงฮิตมากมายเลยนะครับจริงๆ
า ครับ
อ่า
เป็นแฟนคลับพี่แม็กซ์อยู่แล้วอยากให้พี่แม็กซ์ทำมาตั้งแต่แรก
ครับ อ่า
ก็บอกพี่แม็กซ์ว่าช่วยทำให้หน่อยเพลงนี้
อ่า
อ๋
อ่า
ใช่ แล้วก็ช่วยๆกันทำเมโลดี้ด้วยกัน
อ
แล้วก็แต่งเนื้อร้องด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
เหรอแต่งเนื้อร้องอย่างเงี้ยคือคำว่าแต่ง
ครับ
เออ
เองมันก็ต้องมาจากประสบการณ์ของตัวเองอะไรแบบนี้สิ
ใช่ใช
เป๊กไปเจอแบบนี้
ยอมรั่บเลยเหรอฮะว่าใช่
ใช่
เป๊กไปเจอแววตาอะไรยังไง
เออ
ไม่ก็คือจริงๆ
มา
เพลงนี้มันเป็นเพลงที่แบบว่าเป็นณ moment นี้ของเราที่เราอยากจะพูด เพราะว่าจริง
อ๋อ
ๆ แล้วเรามีคนหนึ่งคนที่แบบเราแบบไม่สามารถลืมได้อันแน่
อ๋อ
อ่า
มีประเด็น
เออ
มีประเด็น
ใช่ใช่แต่ว่า
อยาก
เออ
มันก็สืบเนื่องมาจากปีที่แล้วที่
ไงนะ
ฮะ
เราร้องเพลงกับพี่ตูนนภัสเป็นคุณป้า
ครับ
อ่า
เพลงแววตาใช่ไหมครับ
อ่า
ค่ะ
ครับ
แล้วอยู่ในสตูดิโอก็นั่งทำโน้ตกัน
อ่า
แล้วคำว่าแววตามันก็แบบปุ๊บขึ้นมาบนหัว เราก็เลยแบบเอ้ยเอาคำว่าแววตามาใส่ในท่อนนี้ดีไหม
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นอยากให้แววตาฉันเป็นคนอื่นอย่างนี้ครับ
ครับ อ๋อก็เลยเป็นที่มาของ
อยากให้
ประมาณนี้
เพลงนี้
แววตาฉันเป็นคนอื่น
ตาฉันเป็นอื่น
ค่ะ
ใช่ ก็คือ
พี่อุ๋ยกำลังงง
พี่อุ๋ยเป็นไรฮะ
อยากให้แววตาฉันเป็นคนอื่น
พี่อุ๋ยกำลังงง
คือเป็น
เออ
ไม่อยากมอง
ใคร
ความหมายคือยังไง
เธอแล้วอ่ะไม่ได้อยากเห็นเธอแล้ว เพราะว่าเห็นเธอทีไรแล้วแบบ มันทำใจไม่ได้ที่เราจะต้องอยู่ใกล้ๆ
อ๋อ
หรือว่าเห็นเธอตลอดเวลาแบบเนี้ย
เป็นคนอื่น
ไม่เอาน่ะ
เลย
ดีกว่าจะได้ไม่มองไม่
เป๊ก
ใช่ก็เลยอยากให้เห็นแววตาฉัน
เห็น
เออ
เป็นคนอื่น
หมายถึงว่าเธออยู่ในแววตาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ก็อยากจะแบบเอาออกไปอะไรเงี้
อ่า ครับ
แต่
เออ
ยเพราะว่า
ว่าการกลับมาเที่ยวนี้ของพี่เป๊กหลายคนก็คิดถึงแนวเพลงแบบนี้
ค่ะ
ครับ
นี่ยังคงเป็นแนวเพลงที่เราถนัดหรือเราชอบเหมือนเดิมใช่ไหมฮะ
ก็จริง ๆ แล้วเราที่ผ่านมาเราก็ร้องหลายแนวใช่ไหมครับ
ครับ
เออ
แต่ว่า feedback เพลงแบบเนี้ยดีที่สุดคือเป็น
อ่า ฮะ
อ๋อ
เหมือนเป็นเพลงแบบ ballad ป๊อป
ครับ
R&B นิดนึงเหมือนเพลงแบบไม่มีใครรู้อะไรพวกเนี้ย
อ่า เอาใช
เขาบอกเขาคิดถึงมากเขาก็เลยแบบ
่
ใช่
อยากฟังเพลงแบบนี้ก็เลยจัดเพลงนี้
เออเนี่ยเราแบบ
ซะเลย
เออ
คิดถึงเนาะเพลงแบบ feel แบบนี้สไตล์แบบนี้ของเป๊กนะคะแล้วที่สำคัญเพลงนี้เห็นบอกว่าอัดกันถึง4วันเลยเหรอ
ฮะ ครับ โอ
โอ้โหเลย
ใช่
้
ฮะ
ทำไมต้องนานขนาดนั้นล่ะ
อืม
จริงๆเพลงเนี้ยทำประมาณแบบ6 เดือน
โห
โอ้
ครับ
จริงๆไม่ได้ยากอะไร
ทำไมฮะ
ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลานัดกันไม่ได้ว่าอย่าง
โอ้โห
โห
นัด
นั้น
เราก็ร้อง6 เดือนที่มีอะไรบ้าง
กันไม่ได้ ไม่ยากยากด้วย แล้วก็แต่
ฮะ
ครับ
จริง ๆ แบบกว่าจะ มาลงตัวแบบเนี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับ
เพราะว่า เอาที่เราชอบแล้วก็แบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตอนแรกที่อัดเพลงอะครับอัดเสียง มันก็แบบใส่ power ไป
อ่า
feel ไม่มาหรือ
อ๋อ
feel เยอะไปมันไม่พอดี เราก็ต้องมาแบบเกลี่ยให้มัน
ฮะ
4วันนี่คือก็ลองหาสไตล์ไปเรื่อยๆว่าแบบไหนที่ลงตัวแล้วถูกใจที่สุดไม่ใช่วันแรกนี่พักกินข้าววันที่2เอ้ยเดี๋ยวไปตีแบดแป๊บนึงวันที่
ใช่ใช่
เดี๋ยว
3ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนั้นไม่เรียกทำงานแล้วมั้งฮะ
แต่พี่แม่ก็เตะบอลตลอด
แต่วันนี้ช่วงต้นๆนี่เสียงมันไม่มาไงแต่ว่านี่ก็คือเสน่ห์ของรายการสด
ทำงานแป๊บเดียวไปเตะบอล
ครับ
คุณผู้ชมครับเพราะว่าคนที่มาร้องที่นี่จะต้องร้องสดเขาไม่มี
ใช่
เออ
ลิปซิงค์กันเท่านั้นเพราะฉะนั้นของดี
ไม่มีหรอก
จริง
ของแท้ของที่แน่นอนต้องมาที่รายการเที่ยงรายวันนะครับ
เอาให้เห็นไปเลยว่าเราร้องกันสดๆจริงๆนะคะ
ใช่ ครับ
คราวนี้พูดถึงลุคของพี่เป๊กในชุดนี้บ้างอัลบั้มนี้
ครับ
เนี่ย
หรือว่าซิงเกิลนี้เราจะเห็นลุคพี่เป๊กเป็นยังไงเพราะปกติเราจะเห็นแฟชั่นจาก
เหรอครับ
คุณเป๊กผลิตโชคแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อุ๊ย อันนี้สะดุดตาที่อันนี้
ครับ
สะดุดตาปะ
ขอถามชิ้นแรกเลยเนี่ย
เป๊กพกถุง เหรอฮะ
เป๊กพกถุงตลอด
อันนี้ถุงอะไรฮะพี่เป๊ก
ถุงลูกแก้ว
แต่จริงครับมันก็แบบเอาไว้ใส่ของเล่นๆอะไรเงี้ย
ใส่อะไรด้วยเหรอฮะเนี่ย
จริงเหรอ
ใส่ได้ครับ
วันนี้ใส่อะไรมาครับ
มันคือใส่เป็นสร้อยเก๋ๆใช่ไหม
แต่จริงๆมันเป็นอันทะจิงโจ้
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
ครับ
คืออะไรนะ
อันทะจิงโจ้
อันทะจิงโจ้โอ้ผม
อันพระจิงโจ้
แล้วมัน
ขอจับให้เป็นมงคลสักทีนะฮะ
หนังเนี่ยเหรอคะ
จริงเหรอฮะ
อยู่ข้างในเหรอฮะ
ไม่ครับอันนี้คืออันทะ
หมายถึงว่าตัว
ตัวหนังมันเนี่ยค่ะ
กระเป๋า
ตัวหนังมันเหรอ
อ๋อ
ตัวหนังมัน
พี่อุ๋ยครับอันพระจิงโจ้เหนียวขนาดนี้เลย
ลองดมไหมครับ
ไม่ ดันนี่ดีกว่าดันนี่เขาจะเชี่ยวชาญเรื่อง
แต่นี่
ลองเหรอครับ
จิงโจ้ ใช่จิงโจ้ไหมใช่จิงโจ้ไหม
จิงโจ้
ผม
ดันนี่
จิงโจ้
ไม่รู้ดำๆนี่ต้องถามฮะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวกลับมาเรื่องลุค
เดี๋ยวลองดู
โอเคทุกคนเลยไป concentrate ที่กระเป๋า
เอาเดียวก็ดม
กลับมาเรื่องลุคเรื่องลุค
จิงโจ้หมดเลย
ไม่ก็คืออันนี้ก็จะเป็นแบบถ้าเกิดใครได้ชมมิวสิกวิดีโอมันก็จะเป็นอะไรที่เป็น
ฮะ
เขาเรียกว่าทุ่งๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบ่บ
เออใช
เนี้ยเป็นแบบเล็กดูเซอร์ๆแล้วก็
ดูเซอร์เซอร์ขึ้นไหม ใช่ไหม
ใส่อะไรที่เป็น
ครับ
native นิดนึงเป็นแบบเซอร์
อ๋อ นี่
นี่สีแลดูแบบมีความเป็นฮิปสเตอร์นะ
ฮิปสเตอร์นิดนึงเป็น
ครับ
เออ
native แต่งง่ายๆนิดนึงเลยครับ
แจ็คเก็ตหนึ่งตัวเนาะ
แจ็คเก็
ครับ
ใช่
ตตัวพอ
จบ
คือถ้าเป๊กเขาใส่แล้วดูเซอร์เซอร์ดูง่ายๆไงถ้าอย่างเราไปใส่ก็ดูสกปรก
จบ
ครับ
อย่างเราใส่แล้วดูแบบจะไปไหนอ่ะ
จริงเหรอ
เราเอาสวนหุ้ม
เออ ใช่
แล้วมิวสิกวิดีโอ
นั่นแหละครับ
ครับ
นี่คือเรื่องราวมันเป็นยังไงอะคะ
อืม
ก็คือจะเป็นเด็กกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นเด็กวัยรุ่นแบบจากในเมือง
ครับ
ครับ
นะครับเขาก็เอารถแบบคาราวานไปเที่ยวที่ country แบบ
ครับ
ครับ
แล้วก็มีแบบสถานการณ์เกิดขึ้นมากมายระหว่างพระเอกนางเอก
ครับ
แล้วก็แฟนใหม่ของนางเอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ต้องไปชมต้องไปชม
ต้องชมนะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าภาพสวย
อธิบายมันเล่าไม่ได้มันต้องไปชมเอง
ต้องชมเองนะคะเป๊กกลับมาล่าสุดแบบนี้แฟนๆคิดถึงมากเลยอยากจะไปฟังเพลงของตัวเองฝากผลงานเลยเป๊ก
ครับ อืม
ครับผมก็ ถ้าเกิดง่ายที่สุดนะครับ ก็
ครับ
ดอกจัน1230030 หรือว่าจะเป็น iTunes
ครับ
KK Box ก็มีหมดเลยนะครับ
นี่
แล้วก็ถ้าอยากจะฟังแบบเต็มเพลงแบบดูมิวสิกวิดีโอด้วยก็
ครับ
อืม
เข้าไปใน YouTube Search ว่า อยากให้แววตาฉันเป็นคนอื่น
อ่า
ฮัลโหลชื่อ
คุณลืมชื่อเพลงตัว
ผมก็รอ
เพลง
เอง
ฮัลโหล
คิดอยู่เอ๊ะ
ตื่นเช้าตื่นเช้า
search ว่าอะไร
ตื่นเช้า เออนะคะอ่ะฝาก
ครับ
นั่นแหละครับ
ไว้ด้วยนะ เพลงนี้อยากให้แววตาฉันเป็นคนอื่น
ครับผมฝากด้วย ครับผม
ครับครับ
ครับผม
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่เป๊กผลิตโชคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ผม
ค่
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณ
ะ
สวัสดีครับ
ครับ
One News ตรงไปตรงมา